เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาท้องถิ่นของสมาพันธรัฐสวิส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย หก ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ทรงหารือแนวทางความร่วมมือกับองค์การอนามัยโลก ณ อาคารที่ทำการองค์การอนามัยโลกนครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส ได้ทรงหารือที่ประชุมในหัวข้อ โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน เพื่อทรงมีพระวินิจฉัยหามาตรการในการแก้ไขปัญหาจากสถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ทางสาธารณสุขของประเทศไทยและทั่วโลก โดยได้เคยทรงหารือแนวทางความร่วมมือกับองค์การอนามัยโลก ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ณ กรุงนิวเดลี สาธารณรัฐอินเดียมาก่อนหน้านี้ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้ด้วยพระทัยมุ่งมั่นที่จะทรงนำคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นแก่ประชาชน ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญในความร่วมมือกับองค์การอนามัยโลก ขยายการดำเนินงาน เรื่องการป้องกันและกำจัดโรคพิษสุนัขบ้า ที่เป็นอันตรายมากในประเทศที่กำลังพัฒนา โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียและแอฟริกา โดยทรงมีเป้าหมายสูงสุดของการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าคือ เพื่อกำจัดโรคนี้ให้หมดสิ้นไปจากประเทศไทย ซึ่งแม้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พระองค์ยังทรงร่วมประชุมติดตามขับเคลื่อนการดำเนินงาน โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์อย่างต่อเนื่อง สำหรับการดำเนินงานในประเทศไทยที่ผ่านมา ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ทรงจัดตั้งโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรมมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พร้อมกับทรงรับเป็นองค์ประธานกรรมการขับเคลื่อน การดำเนินงานโครงการด้วยการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภายใต้หลักสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health เพื่อไม่ให้มีผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทย โดยมียุทธศาสตร์ในการดำเนินงาน แปด ยุทธศาสตร์ ทั้งการเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุม โรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์ การจัดระบบศูนย์พักพิงสัตว์ เช่น ศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดจังหวัดนครราชสีมา และการบริหารจัดการสัตว์เลี้ยงอย่างเป็นระบบ ทั้งการผ่าตัด ทำหมัน การฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า การสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน และการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าตามแนวชายแดน ตามคำกราบทูลขอพระราชทานความช่วยเหลือในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง โดยองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เสด็จลงพื้นที่ออกหน่วยบริการสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ทรงร่วมในงานภาคสนาม พร้อมทั้งทรงติดตามการปฏิบัติงานอย่างใกล้ชิด ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ได้ทรงศึกษาด้านสัตวแพทย์เป็นสัตวแพทย์ผู้ทรงมีความเชี่ยวชาญในการวางยาสลบในสัตว์ ศาสตร์ที่ประเทศไทยนั้นยังขาดแคลนบุคลากรที่เชี่ยวชาญ ทำให้พระองค์ทรงออกปฏิบัติพระกรณียกิจในการผ่าตัดสัตว์ป่วยร่วมกับทีมสัตวแพทย์ โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อยู่เสมอ
Rabies in Thailand, it's a very difficult job because people want to own dogs, but they don't take their dogs to have vaccination. And I go out to the rural area taking the vaccine, and we also neuter, uh, the dogs so they don't have, we don't have more stray dogs. Because in Thailand, it is in, uh, estimated that we have three million dogs, and, uh, those three million dogs, two million are stray dogs. And it is very difficult to get the government to be interested in this problem. But I have worked in this field for many years, going out every month to the rural area to give vaccination to the, the pets, both dogs and cats. For my work, I'm also a chemist, but I'm also veterinarian. I look after dogs, uh, at Kasetsart University also, and, um, sometimes I neuter twenty-seven dogs per day. <laughs> It is a lot of a, a lot of dog, I know. But I, I try, and I, um, ask my boss to be, uh, the one who give lectures, simple lecture about rabies and how to avoid it. I hope that this year we won't have any death because of rabies. Last year we have more than we think because, um, the people who got bitten by a dog refused to go to have vaccination. So that's, that's one of our greatest problem is, uh, We are trying to tell the people that if you have been bitten by dogs or cats, um, you should go and take vaccination. This is still our problem also.
โอกาสนี้ทรงรับฟังคำบรรยายของเจ้าหน้าที่องค์การอนามัยโลก โดยดรเบอร์นาเดต อาเบล่า ริดเดอร์ ซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายการระบาดของโรคในสัตว์ ได้กล่าวถึงความท้าทายใหญ่หลวงของการดำเนินการโครงการสุขภาพหนึ่งเดียว คือการจัดการปัญหาแบบองค์รวม เพราะในบางประเทศยังไม่มีระบบรองรับ ยกตัวอย่างเช่น โรคพิษสุนัขบ้าในปัจจุบันได้มีโครงการกาวีรองรับการให้วัคซีนสำหรับคนที่ถูกสุนัขกัด แต่ยังไม่มีหน่วยงานใดที่จะจัดการปัญหาสุนัขจรจัด ทั้งในแง่การควบคุมปริมาณและการรับวัคซีน ซึ่งจะเป็นการจัดการปัญหาที่ต้นตอ ซึ่งนั่นคือแชมเปี้ยน ที่ทางองค์การอนามัยโลกกำลังมองหาที่จะมาจับคู่โปรแกรมของสุนัข เหมือนกับที่ทางกาวีดำเนินการกับมนุษย์ ซึ่งโรคพิษสุนัขบ้าเป็นแค่โรคหนึ่งที่เป็นปัญหาโรคจากสัตว์มาสู่คน แต่ยังมีโรคติดเชื้ออื่นๆ ที่มาอาจมาจากสัตว์ป่าได้ ตลอดจนโรคที่ถูกละเลย ซึ่งต้องการความสนใจและการดำเนินงานเช่นกัน ซึ่งหวังว่าจะได้ร่วมงานกับทางสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ภายใต้องค์นำ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารีต่อไป พร้อมกันนี้ดรเบอร์นาเดต อาเบล่า ลิดเดอร์ หัวหน้าฝ่ายการระบาดของโรคในสัตว์ เจ้าหน้าที่องค์การอนามัยโลกได้ให้สัมภาษณ์พิเศษว่า ทางองค์การอนามัยโลกได้ถวายพระเกียรติ ศาสตราจารย์ดรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารี ทรงเป็น ดับเบิลยู เอช โอ Champion หรือผู้มีบทบาทนำในความร่วมมือกับองค์การอนามัยโลก เพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้า ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเข้มแข็ง และเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน
My interaction with Her Royal Highness uh, Princess Chulabhorn has been about working on zoonotic diseases. These are infectious diseases that move from animals to humans and humans back to animals. One of the areas of interest are what dogs contribute to society and the control of rabies. With the championing and the leadership of the princess, we have been able to make progress in stopping human deaths from rabies and um, taking that example of rabies as an indicator for implementing One Health.
We can extend that knowledge and that science for other health risks, other infectious health risks or environmental health risks. So we thank uh, the leadership and the, the championing of uh, Her Royal Highness, and we look forward to be participating at the, the Congress on One Health coming up in November.
สำหรับการประชุมที่องค์การอนามัยโลกนครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิสครั้งนี้ จึงได้สะท้อนถึงพระวิสัยทัศน์ด้านการพัฒนาประเทศไทยอย่างยั่งยืน ทรงวางรากฐานในการรณรงค์ส่งเสริมสุขภาพที่ดีของประชาชน และควบคุมการเกิดโรคระบาดของประชากรสัตว์ทั้งหลาย สู่ความสำเร็จในการนำแนวทางสุขภาพหนึ่งเดียวมาใช้ แก้ไขปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทย และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในการประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่ เก้า ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ประเทศไทย เป็นไปตามพระประสงค์ขององค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์